สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จางฟุตบอลกับผมแชมเปี้ยนจาก AM 99 นะครับ ช่องนี้ก็ติดตามกันเหมือนเดิมครับกูรูฟุตบอลกับผมแชมป์ FM 99 แล้วก็ PPTV HD ช่อง 36 นะครับ ก็คลิปวิเคราะห์จางฟุตบอลครับนำเสิร์ฟทุกวันละกันนะ ในแบรนด์ของบอลวันนี้นะครับ ซึ่งทุกท่านที่ติดตามกันอยู่ก็ ผมฝากแบรนด์บอลวันนี้ด้วยละกันนะครับกับทีมงานทั้งหมดนะกูรูฟุตบอลทั้งคุณเอกม้าขาว น้องอูอัครเทพนะครับจาก FM 99 แล้วก็ BG Sport นะครับรวมไปถึงน้องๆทีมงานของบอลวันนี้กับช่องบอลวันนี้ด้วยนะครับสถิติข้อมูลนะครับตัวทีเด็ด VIP แล้วก็ตัวเล่นที่คาดว่าน่าจะลงเล่นนะครับก็เลือกคัดสรรมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้กับทุกท่านได้ติดตามกันหน้าช่องแบบนี้นะครับฝากแบรนด์บอลวันนี้ไว้ด้วยแล้วกัน แล้วก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มกับทีมงานแบรนด์บอลวันนี้ผ่านทางไลน์แอดนะครับที่ @gm33 นะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับที่ไลน์แอด @gm33 นะครับมาครับคือวันเสาร์ 15 กุมภาพันธ์ลีกใหญ่ลงเล่นทุกลีกแต่ว่าผมก็เลือกบุนเดส1คู่แล้วกันนะครับซุปกาดเจอวุบวกแล้วก็อีกคู่หนึ่งผมเลือกที่กันช่วงซีอาร์ผมมองว่าแบเบอร์ที่ชัยชนะของเอซีมิลานที่จะมีเหนือเวโรนาละกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกครับเราดูที่ซุปกาดเจอกับวบวกก่อน คือวบวกปีนี้ดีขึ้นมาก็จริงแต่ว่าเกมนี้พวกเขามีปัญหาพอสมควรเพราะตัวเจ็บ มีตัวเจ็บแล้วก็ตัวติดโทษแบนเยอะจนเกินไปนะครับผิดกับซุปกาด ที่ได้ตัวหลักๆกลับมาลงเล่นแล้วนะครับคู่หน้าผมมองว่าอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะอาจจะเอาเดเมโลวิชลงมายืนหน้าคู่กับเดนิชอุนดาฟบ้างนะครับแล้วก็ถอดนิกวอเทอร์มาเดอร์ไปเป็นแค่สำรองบ้างไอ้คู่กลางไม่เปลี่ยนครับจะใช้คาราซอกับอาเจโรซิลเลอร์อยู่แล้วทีนี้ตัวริมเส้นคนหนึ่งลงแน่ๆคือคิดฟูลิตแต่คนหนึ่งเนี่ยแย่งกันระหว่างเอนโซมิโยกับเจ้าเจมี่เลเวลลิงดีคนละอย่างเลเวลลิงแข็งแรงยิงดีแต่ว่า คิดฟูลิตจะเล่นร่วมกับเพื่อนได้ดีกว่านะครับส่วนทางฝั่งของวบวกในปัญหาคือโยคิมเมเล่แนวรับตัวเก่งเนี่ยไปติดโทษแบนแล้วก็ตัวเจ็บเนี่ยห้องเครื่องตรงกลางเยอะเลยนะครับทางรอฟโลมาเยอร์เควินพาเลเดสแล้วก็รวมไปถึงกัปตันทีมอย่างมาร์คอาร์โนครับทำให้คู่กลางเนี่ยดู drop นะเป็นมัทธิอัสวานเบิร์กกับยานิกแกฮาร์ดผมว่า drop นะไม่ดีเท่าไหร่ตัวสนับสนุนเกมลุกจะเป็นเจโก้โทมัสพาทิกวิมเมอร์แล้วมีโยนัสวินยืนหน้าต่ำแล้วก็อามูล่ายืนหน้าเป้ามันก็ดูดีตรงนี้แหละแต่ว่าตรงกลางแล้วก็แนวรับดูเป็นรองและบุกมาเยือนด้วยผมมองว่าสตุตการ์ดอันตรายกว่าครับเกมนี้ 3-1 สกอร์สำหรับ3คะแนนของม้าขาวสตุตการ์ดมีนะลุ้นสกอร์ที่2ของม้าขาวดีกว่านะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นเอซีมิลานเจอกับเวโรนานะครับเอซีมิลานตัวผู้เล่นลงตัวกว่าเยอะแน่นอนครับดูดีกว่าครับลุ้นสกอร์ที่2ของมิลานดีกว่าเกมนี้พวกเขานะครับ เซโจคอนไซเซาจัดเต็มทั้ง ไล่มาตั้งแต่ชาวเฟลิกนะครับทินยานี่ไลเดอร์คริสเตียนพูลิสิตแล้วก็ซานติโกคิมิเนสนะครับที่จะยืนหน้าเป้านะก็สลับสับเปลี่ยนกับลูเบนลอฟตันชีกนะครับแล้วก็ทางด้านของวาเลนบองโดที่เจ็บไปไม่น่ามีปัญหาอะไรส่วนเวโรนาตัวยังไม่ดีเท่าไหร่แล้วจะขาดดานิเล่กิลาดี้นะครับแนวรับตัวเก่งที่ติดทดแบนแล้วก็มิดฟิลด์เจ็บเยอะทั้งแซดเซอร์ดาทั้งอับดุลลามานฮารุยที่เป็นห้องเครื่องแกนหลักเนี่ยเจ็บไปนะครับก็จะเหลืออองเดดูด้าทำเกมหรือว่าคุมเกมตรงกลางคนเดียวซึ่งก็ดูหนักไปแล้วก็หน้าต่ำเป็นโทมัสชูสลอฟคู่หน้า มันไม่ดีอ่ะคู่หน้าเนี่ยแคสเปอร์เทงเต็ดเจ็บไปเนี่ยก็เหลือดานเนียลมอสเกล่ากับอามินซาเขาเอาลงทั้งคู่เลยแต่ว่ากลายเป็นสเปซสปะไม่ดีทั้งคู่นะครับเพราะนั้นผมยังมองว่าคู่นี้มิลานครับดีกว่าครับลุ้นสกอร์ที่2ของเอซีมิลานมีโอกาสทำได้สูงครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้2คู่แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้คลิปนี้เชียร์บอลให้สนุกวันเสาร์สุดสัปดาห์นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ